เราแวะมารดน้ำกล้วยนะ กล้วยกับอ้อยอยู่ตรงโน้น นี่บ้านเราก็ใกล้ จะได้ก่อข้างล่างแล้วนะครับ หลังนี้ก็เริ่มขึ้นโครงหลังคาหลังโน้นเริ่มทำสี หลังโน้นเริ่มก่อข้างล่าง เหลืออีก4หลังสุดท้ายนี่ก็เสร็จ หมู่บ้านนี้ เจ๊แก้วเอาน้ำมารด ต้นอ้อยกับต้นกล้วย แต่เดี๋ยวเราก็ต้องย้ายนะเพราะว่าเราต้องเทพื้นเต็ม นี่แสงแดดกลางวันตรงนี้ก็จะร่มนะเพราะมีต้นไม้บัง ล้างน้ำทำแบบนี้